ส้มเช้งสามช่าทุ่ม สี่ ล้านจ้างศิลปินตัวท็อปขึ้นคอนเสิร์ตรังสิตเฟสครั้งที่สองจัดงาน สาม วันนักร้องไม่ซ้ำขึ้นแทนผู้จัดงานเทศกาลดนตรีเป็นครั้งแรกค่ะสำหรับนักแสดงตลกชื่อดังส้มเช้งสามช่าโดยงานนี้เธอไม่ได้มาเล่นๆเพราะแค่ค่าตัวศิลปินก็ทุ่มไปกว่า สี่ ล้านบาทที่สำคัญคว้าแต่ตัวท็อปๆในพศนี้มาหมดอาทินนทนนท์เคลียร์ซาร่าซาโลล่าหนุ่มกะลาสล็อตแมชชีนบิ๊กแอดฟักกิ้งฮีโร่โจอีบอยยัวบอยทีเจยังโอมโจอีภูวสิทธิ์ลาบานูนอิสลิกและที่สำคัญเลยคือสามารถคว้าตัวแม่ค้าออนไลน์คนดังอย่างพิมรี่พายมาขึ้นคอนเสิร์ตได้ทั้งที่เจ้าตัวเคยลั่นวาจาไว้เลยว่าจะไม่รับงานอะไรนอกจากการขายของแล้วเพราะวันๆไลฟ์หนึ่งครั้งก็ได้เงินเป็นหลักล้านงานนี้จึงเป็นการการันตีว่าผู้จัดงานเทศกาลดนตรีป้ายแดงคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆค่ะสำหรับงานรังสิตเฟสครั้งที่สองเทศกาลดนตรีที่รวมทุกไลฟ์สไตล์ของวัยรุ่นรังสิตมาไว้ในที่เดียวจัดขึ้นที่รังสิตเฟสของหกด้วยเนื้อที่กว้างกว่า ห้าสิบ ไร่จึงอัดแน่นไปด้วยความสนุกสนานมากมายนอกเหนือจากกองทัพศิลปินที่เตรียมมาระเบิดความมันแล้วยังมีทั้งร้านสตรีทฟู้ดโซนถ่ายรูปและห้องน้ำก็เตรียมไว้ให้มากถึง หกสิบ ห้องแถมบรรยากาศก็เหมือนยกเขาใหญ่มาไว้ที่นี่ที่สำคัญงานจัดทั้งหมด สาม วัน คือวันที่ สอง สาม และ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่ซื้อบัตรแค่ใบเดียวราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท ก็สามารถเข้ามาดูคอนเสิร์ตได้ทั้ง สาม วัน บอกเลยว่าสายเทศกาลดนตรีห้ามพลาดค่ะ
กำลังจะจัดงาน Music Festival
ใช่แล้วค่ะรังสิตเฟสครั้งที่สองนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้คือต้องบอกว่าเอ่อมีนักข่าวเขาบอกว่าหุยพี่ขึ้นแท่นจัดงานเทศกาลดนตรีเลยเหรอพี่เอ้ยพี่ก็บอกหุยขนาดนั้นเลยเหรออะไรอย่างงี้
อืม อืม
ดีใจดีใจนะคะ ก็หนึ่งคือต้องบอกว่าเราเป็นคนปทุมธานีนะ
ค่ะ
เพราะว่ากำลังสร้างบ้านตอนนี้ก็กำลังจะย้ายทะเบียนบ้านมาปทุมแล้ว
อืม
เราก็เลยบอกว่าเอ้ยเรามองว่าทำยังไงจะให้เอ่อเศรษฐกิจปทุมธานีเนี่ยมันฟื้นฟูขึ้นมาได้อาจจะได้เร็วกว่าเพื่อนๆบ้านหน่อยอะไรอย่างเงี้ยหนึ่งคือเราอยากทำสองคือเราอยากทำบุญด้วย
อือฮึ
นะนอกจากจะมอบความสนุกแล้วทุกคนที่มาเที่ยวก็คือเป็นส่วนหนึ่งของรายได้ก็คือเราก็เอาไปทำบุญบ้านเด็กกำพร้านะคะ แล้วก็ไปให้กับเอ่อบ้านพักคนชราอืม
อืม
เพื่อไปอยู่เหรอฮะ
<laughs>
อ้าวพี่ชัยคะอันนี้แนะนำนะคะพี่ชัย
ครับ
ค่ะ
นะคะเป็นประธานเดอะไนน์ไทยแลนด์นะคะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
แก๊งฮาเล่นะคะแล้วก็เป็นประธานกลุ่มซุปเปอร์คาร์ค่ะพี่ชัยก็เป็นพี่ชายพี่ชื่อพี่พี่ชัยชูสุวรรณ
พิชิตชัย
พิชิตชัยชูสุวรรณนะคะเป็นพี่ชายที่สนิทกันมาเป็นสิบสิบปีแล้วนะคะ
จูสุวรรณ ครับ
อืม
พี่พี่ชัยเนี่ยก็คือเป็นส่วนหนึ่งของงานนี้ที่พี่ดึงมาร่วม เพราะว่าพี่ชัยเนี่ยคืออยู่แก๊งฮาเล่มอเตอร์ไซค์เนาะบางทีมอเตอร์ไซค์ฮาเล่ไปไหนเนี่ยก็จะมีแบบคนอวยพรตามตูดนะ โอ๊ย นู่นนี่นั่นเนาะ ก็จะอาจจะมองภาพไม่ดี
อืม
แต่จะบอกว่าจริงๆแล้วกลุ่มฮาร์เลย์เนี่ยเป็นกลุ่มของคน อ่า มี มีอายุแล้ว ที่เกษียณแล้ว แต่ว่าที่มาขับรถเนี่ยเพื่อ
ใช่
เพื่อความบันเทิง เพื่อความสนุก แล้วก็เพื่อไปทำบุญ
อืม
แต่ละปีแต่ละปีเนี่ยกลุ่มเราเนี่ยทำบุญกันเยอะมากนะคะ ไปทั่วแทบทุกสถานที่เลยในประเทศไทย เนี่ยพี่ดึงเข้ามาก็คือมันเป็นการที่ อ่า กระตุ้นเศรษฐกิจด้วย แล้วก็ได้ร่วมมาทำบุญด้วย
อือฮึ
ก็ยังมีส่วนร่วมนะครับในในการจัดงานในครั้งนี้ เพราะว่าทำประโยชน์ให้กับสังคมบ้าง เพราะเราเราอยู่ในจังหวัดปทุมธานี เพราะว่าปทุมธานีเนี่ยมันอยู่ใกล้ใกล้กรุงเทพ
กรุงเทพ ค่ะ
ใกล้กรุงเทพแล้วก็อ่าไปมาสะดวก ถ้าส่วนใหญ่อย่างที่น้องส้มบอกว่าคอนเสิร์ตเนี่ยเขาจะจัดแต่
ค่ะ เขาใหญ่
อ่าครับ
ไกลเชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ไกลไกลใช่ครับ
ก็มองว่า เออ ปทุมธานีมันใกล้
มันอยู่ใกล้ครับ แล้วก็ต่างจังหวัดก็มาเที่ยวง่ายสะดวก
ใช่
แล้วก็กรุงเทพก็ออกมาสะดวก
อืม
ที่จอดรถสะดวกมากมายนะ
นะ
ก็อยากจะเชิญชวนนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นอ่ามอกลุ่มมอเตอร์ไซค์หรือกลุ่มรถยนต์กลุ่มอ่า
อ่ะ
วิบากหรืออะไร
ได้หมด
ทั้งหมดนะครับ
ทุกทุกกลุ่มนะคะเอ่ออีเวนต์ป๊อปค่ะ
ครับ
หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะ <laughs>
ครับมาเที่ยว <laughs> มาเที่ยวกันครับ มาเที่ยวกันครับแล้วได้บุญด้วยทำบุญทำบุญ
ใช่ค่ะช่วยกันฟื้นฟูเศรษฐกิจนะคะ ช่วยกันฟื้นฟูว่า เอ้ย ปทุมธานีเนี่ย เศรษฐกิจเริ่มขยับแล้วนะคะ แบบนั้นมองเรามองแบบนี้
อือฮึ ทุ่มทุนไปเท่าไรคะ?
เอ่อ เฉพาะศิลปินนะคะ ที่มากันครึ่งประเทศเนี่ย สามวันเนี่ย เหยียบสี่ล้าน
โอ้โฮ
อันนี้คือต้องบอกว่า มัน มันไม่ใช่อยู่ที่ ที่ยอดเงินนะ แต่ที่เรามองเห็นเนี่ยคือทุกคนเนี่ย ศิลปินที่มาเนี่ย คือเหมือนเขาให้ใจเราด้วย เพราะแต่ละคนที่มาเนี่ย คิวเขาแบบแน่นๆทั้งนั้น เรา เรากว่าจะได้แบบคิวเขาอะไรอย่างเงี้ย ที่เขาแบบ เฮ้ย เคลียร์งานนู้น เคลียร์งานนี้เพื่อจะให้เรา เพราะว่าหนึ่งเขาก็อยากเป็นส่วนหนึ่งของรังสิตเฟสอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าบางกลุ่มบาง บางวงเนี่ย ก็คือดิวก็ว่าแต่ปีที่แล้วนะคะ ว่าขอ ขอช่วยหน่อยปีหน้าเราจัดอีก ยังไงเราจะจัดช่วงเดือนนี้ล็อกวันให้เราหน่อย พอเรารู้ว่าเราจะจัดวันนี้ปุ๊บเราส่งไปว่าโอเคเราจัดวันนี้เขาก็เคลียร์งานให้
อืม
และที่แบบเนี้ยแหละที่ปลื้มสุดก็คือเนี่ยแหละมีพิมพ์ริพายมาด้วยแน่เนาะ
อืม เออเห็นเขาบอกว่า เขาไม่รับงานอื่นเลย
ปก ใช่ปกติคือพิมพ์ริพายเขาไม่รับอยู่แล้วเฉพาะเขาไลฟ์ขายของอะไรได้เขาก็เยอะแยะอยู่แล้วนี่เขาให้เกียรติมางานนี้เพราะว่าหนึ่งมันเป็นงานที่ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจปทุมแล้วก็เป็นงานที่เอาไปเงินรายได้ส่วนหนึ่งเอาไปทำบุญด้วย
อืม
ครับ
เขาก็มองเห็นตรงนี้ด้วยแล้วเขาคิดว่าเฮ้ยงานมันน่าจะสนุกด้วยเขาก็เลยมา
จริง ๆ กลัว drama ไหม แบบ อุ๊ย เราเป็นคนมีชื่อเสียงแน่เลย ถึงเอาพิมรี่พายมาเล่นคอนเสิร์ตได้ อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าโดยตรงเลยพี่พี่ไม่ได้ดิวกับเขาโดยตรงเลยนะพี่ก็มีกลุ่มเพื่อนที่ว่าดิวศิลปินอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ
เราเนี่ยเราอ่ะอยากได้เขาเราก็เลยกลุ่มประชุมกันว่าเฮ้ยพี่ส้มปลื้มเขาเป็นพิเศษก็เลยบอกว่า ช่วยดิวให้หน่อย
อืม
เพราะว่าอนาคตเนี่ยตอนนี้พี่ทำร้านอยู่ร้านหนึ่งกำลังจะเปิดเร็วๆนี้ พี่ก็มองกับกลุ่มศิลปินทั้งประเทศไทยเหมือนกันว่า ก็จะเชิญชวนทุกคนนั่นแหละนะคอนเสิร์ตเออเดือนนี้เป็นของใครอาทิตย์นี้เป็นของใครอะไรอย่างเงี้ยเราก็เหมือนว่าผูกขากันไว้ประมาณนี้เขาก็โอเคด้วย
อืม ค่ะ
เราก็เฮ้ยขอบคุณปลื้มใจมากเนี่ยเตรียมพวงมาลัยไว้ละ
<chuckles> เตรียมพวงมาลัยไว้ทำอะไรคะ
เป็นแม่ยกไงเป็นแม่ยกพิมรี่พายไงเออมาเก็บภาพด้วยนะมาเก็บภาพด้วยนะนี่
อ๋อ <laughs> เออ หลานสาวก็มาเนาะ
หลานสาวก็มาใช่แล้วค่ะนี่ซาร่าซาโรล่านะคะหลานสาวนะเพราะบางคนคิดว่าเป็นผู้ชาย
อือฮะ
ผู้หญิงค่ะผู้หญิงเต็มร้อยเลยเอ๊ะเต็มร้อยไหมอะ
<laughs> เห็น แม้กระทั่งหลานสาวเราก็ต้องจ่ายเงิน
จ่ายเงินค่ะเพราะว่ามันรูปแบบบริษัทเนาะเราก็จะอยากจริงๆเราเราได้โซเออซาร่ามาเนี่ยในราคาพิเศษนะคะไม่ได้ไม่ได้เหมือนกับบริษัทอื่นหรือว่าที่จัดงานอื่นที่ติดต่อไปนะคะพี่ได้ราคาพิเศษค่ะคือแพงกว่าพิเศษกว่าคนอื่นค่ะ
อืม <laughs> โถ่เอ๊ย
การกุศล
นึกว่าถูกกว่า
การกุศล
แพงกว่าแพงกว่า
อะฮะ
เราอยากให้เราอยากให้อ่าบอกก่อนนะคะทีมงานนะคะเราจะจัดเป็นทีมงานเป็นโบฮีเมียนนะคะอยากให้ทุกคนแต่งตัวมาแข่งกันนะแต่งตัวมาแข่งกันแล้วงานเนี่ยจัดอยู่ที่คลองหกรังสิตปทุมธานี
อืม
search เข้าไปในเพจนะคะรังสิตเฟสจะขึ้นเลยนะคะ location สถานที่สวยงามอยากให้ทุกคนมาร่วมสนุกกันอยากให้ทุกคนมาร่วมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเพราะว่ารายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยส้มเอาไปมอบให้กับบ้านพักคนชรานะคะแล้วก็บ้านเด็กกำพร้าเด็กอ่อนนะคะอยากให้ทุกคนแบบร่วมทำบุญกันด้วยและที่สำคัญคือคนคนไทยที่ผ่านมาเนี่ยโดนพิษโควิดเนี่ยทุกคนแบบโอ้ยสติสตังค์ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วนะคะมันแย่ไปทุกอย่างเลยฉะนั้นอยากให้ทุกคนมาเติมความสุขที่นี่ส้มเชื่อได้เลยว่าสามวันเนี่ยคุณได้ความสุขไปเต็มๆมาหน่อยจ้ามาหน่อยนะจ้าฝากแล้วจ้า
ย้ำย้ำอีกครั้งครับ
อะ
ไปค่ะจองได้นะคะที่
Ticket
Event Pop กดไปที่ Event Pop ค่ะ หนึ่งพันสองร้อย บาทเที่ยวกันสามวันสอง สาม สี่ธันวาคมนี้มานะจ๊ะมาเจอกันจ้า
สอง สาม สี่ นี่ศิลปินไม่ซ้ำด้วยนะ
ไม่ซ้ำเลยค่ะศิลปินนี้นะคะแบ่งไปเลยนะคะทางที่ดีนะคะขอให้มาสามวันคุณจะได้เห็นศิลปินครึ่งประเทศที่นี่หมดเลย
แล้วพี่ส้มอยู่ตรงกลางนี่คือ
พี่ตรงกลางนี้พี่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 เป็นคนรับตังค์แล้วไปจ่ายเขา
ขึ้นด้วยไหม อ๋อ ไม่ได้ขึ้นเนาะ ไม่ได้ขึ้นเนาะ
<laughs> ไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้น
อ่ะพี่ชัยฝากอะไรหน่อยไหมคะ
ครับก็ เชิญชวนนะครับเชิญชวนพี่น้อง ประชาชนนะครับ มาเที่ยวกันเยอะๆนะฮะ
อืม
เพื่อทำบุญด้วยกัน
เอากลุ่มเอากลุ่ม กลุ่มฮาเล่พี่มาด้วย
อ๋อฮาเล่มาอยู่แล้ว
อ่าโอเค
นะครับกลุ่มฮาเล่ก็ฮาเล่กลุ่มต่างๆเชิญชวนนะครับเพื่อเพื่องานพวกเรากันเอง
ค่ะซุป
งานพี่น้องเรา
ซุปเปอร์คาร์ด้วยนะคะ
นะครับ อ่าซุปเปอร์คาร์ก็ชวนชวนชวนครับในกลุ่มของ
ได้ค่ะแล้วเชิญเลย
แอล เอ็ม เอฟ พี ครับ
ได้ค่ะ
โอเค
ครับ
เชิญชวนเลยนะคะทุกคนเลยนะคะมาเจอกันค่ะงานนี้โคตรมันไม่ต้องห่วงเลย
ได้